โอ้โหทุกคน โอ้ ช่วงนี้จังหวัดพะเยาเห็ดระโงกเหลืองกลับมาออกอีกแล้วนะครับ ทุกคนนี่โอ้ยเห็ดระโงกเหลือง ดอกกลมๆสวยๆโอ้ ดู นี่ถ้าโดนแดดอีกสักนิดนะลูกจะโตกว่านี้อีกเนี่ยโอ้ดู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  เนี่ย มุดดินขึ้นมาเลย โอ้สวยมาก สวยสวยสวยเห็ดระโงกเหลืองเห็ดระโงกเหลืองกลุ่มนี้ที่เราได้เดี๋ยวผมปาดตีนก่อนนะครับ นี่ทุกคนครับเห็ดระโงกเหลืองกลุ่มนี้ที่เราได้เห็นไหมเต็มกำมือเลยเห็นปะโอ้ สวยสวย ดอกกำลังสวยๆแกงอร่อยนะครับเนี่ยโอ้ เห็ดระโงกดอกสวยๆเลยโอ้ ว้าว สวย ดอกตุ้มๆกำลังสวยเลยครับเห็ดระโงกครับ เอ้ยเห็ดผึ้งนกยูงเห็ดปอดม้าช่วงนี้ในป่าจังหวัดพะเยาก็มีเยอะนะครับเนี่ยโอ้ ดูแข็งๆกรุบๆ มีตรงนู้นอีกเดี๋ยวไปเก็บอีก ดอกนี้ถึงแม้จะเริ่มบานแต่ยังแข็งอยู่นะครับดู ดอกนี้ก็กำลังสวย นี่ด้านล่างสีเหลืองสวยเลยครับ นี่ครับทุกคนเห็ดผึ้งนกยูงเวลาเจอทีเขาจะออกเป็นกลุ่มนะครับนี่ นี่ดูดิโอ้ดูในกระแป๋งดิ สุดยอดสุดยอดดูดิ ว้าว โอ้นี่ทุกคนตรงนี้ก็มีอีกดูดิโอ้นี่ดอกตูมๆนี่ โอ้สวยๆเห็ดผึ้งนกยูงเห็ดปอดม้า อืมนี่ โอ้ ดอกยังแข็งๆกรุบๆนี่ทุกคนครับสวยสวย นี่ดอกตุ้มๆแข็งๆกรุบๆอืม อืม นี่โอ้ โอ้ เยอะมากเยอะมาก ดู ว้าว นี่ทุกคนครับตอนนี้ผมมาถึงบ้านแล้วนะครับแล้วก็กำลังล้างเห็ดกับพี่สาวนี่ครับทุกคน นี่คือเห็ดปอดม้าหรือเห็ดผึ้งนกยูงเห็นไหมล่ะครับเต็มถาดเลยสีสวยมากๆแล้วก็ตอนนี้เรากำลังล้างเห็ดระโงก เห็ดแดง เห็นไหมล่ะครับเห็ดแดงเห็ดน้ำหมากเห็ดระโงกนี่ เห็นไหมเป็นไข่ๆกลมๆอยู่ข้างในเลยนะครับนี่ นี่เห็ดปอดม้าหรือเห็ดผึ้งนกยูงได้เยอะมากครับทุกคนนี่สวยๆเลย สีแดงสวยมากครับ นี่ทุกคนครับผมกับพี่สาวนะครับล้างเห็ดเสร็จแล้วนี่ก็จะมีเห็ดรวมนานาชนิดเลยนะครับมีเห็ดน้ำหมากเห็ดผึ้งเห็นไหมครับเห็ดน้ำแป้งมีเห็ดหาดอยู่ข้างล่างด้วยนะครับแล้วก็มีเห็ดโคนด้วยเห็นปะนี่เห็ดโคนโผล่มาเห็นไหมครับ นี่อันนี้เห็ดลมเห็ดลมหรือเห็ดไข่นะครับเห็ดลม อันนี้เห็ดไข่ หรือว่าทางภาคกลางนะครับจะเรียกว่าเห็ดละโงกเห็ดละโงกขาวเห็ดละโงกเหลืองทางจังหวัดพะเยาจะเรียกว่าเห็ดตะโหมงโขงนะครับ นี่แล้วก็ยังมีเห็ด เห็ดผึ้งนกยูงนี่เห็ดผึ้งนกยูงเป็นตระกูลเห็ดผึ้งเหมือนกันนะครับดอกสีแดงทางบ้านผมจะเรียกว่าเห็ดปอดมานะครับ และนี่ผลงานการเก็บเห็ดวันนี้ ได้เยอะเลยนะครับทุกคน